ชื่อวัดพระธาตุสบแสดค่ะ
ใช่ครับ คือภารกิจของเราวันนี้คืออยากจะมาแกะรอยเรื่องราวของวัดนี้ ที่แบบถ้าดูเผินๆนะครับ เหมือนเป็นวัดที่สร้างไม่นานเลย
แต่พอขุดลึกลงไปกลับเจออะไรที่ เก่าแก่กว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยค่ะ
เอาละครับ เรามาแกะรอยเรื่องนี้กันดีกว่า
เริ่มกันเลยค่ะ
โอเค ข้อมูลแรกที่เราเจอในเอกสารเลยนะ ก็คือวัดนี้เนี่ยก่อตั้งอย่างเป็นทางการปีพ.ศ. 2472
ซึ่งถ้าดูจากปีก็ถือว่าค่อนข้างใหม่นะคะสำหรับวัด
ใช่ครับ แต่มันมีจุดที่น่าสนใจมากๆ คือ เอกสารบอกว่า วัดเคยถูกทิ้งร้างไปเป็นเวลานาน
ตรงนี้แหละค่ะที่มันแปลกๆ คือถ้าเพิ่งสร้างแล้วทำไมถึงร้างไปนานขนาดนั้น มันเหมือนมีช่วงเวลาที่หายไป
นั่นสิครับ แล้วมันมีประเด็นที่ใหญ่กว่านั้นอีก คือตัวองค์พระธาตุเจดีย์กลางวัดเลย
ค่ะ
ที่เขาเชื่อกันว่า มาจากสมัยพระนางจามเทวีเลยนะครับ
โห อันนี้คือคนละยุคสมัยกันแบบสุดๆเลยนะคะพอริพุนชัยนี่คือพันกว่าปีก่อนเลยนะ
ใช่ครับ แล้วมันจะมาเชื่อมกันได้ยังไงระหว่างพ.ศ. 2472 กับยุคพระนางจามเทวี
คือสิ่งที่น่าทึ่งมันอยู่ตรงนี้ละค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าพื้นที่เล็กๆที่วังเหนือเนี่ย
อือฮึ
จริงๆแล้วอาจจะมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ย้อนไปถึงยุคโบราณเลยก็ได้ เป็นไปได้ว่าเจดีย์องค์เดิมอาจจะอยู่ตรงนั้นมาเป็นพันปีแล้ว
โอ้โห พอได้ยินว่าเชื่อมไปถึงพระนางจามเทวีเรื่องมันเปลี่ยนไปเลยนะ จากวัดท้องถิ่นธรรมดาธรรมดา
ใช่ค่ะ กลายเป็นสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ซ้อนกันอยู่หลายชั้นเลย ชั้นของยุคโบราณ ชั้นของการก่อตั้งยุคใหม่
แล้วจากอดีตที่มันคือร้างไปนานมากเนี่ยมันกลับมามีชีวิตอีกครั้งได้ยังไงครับ
ในเอกสารระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ คือปีพ.ศ. 2559
อ๋อครับ
เหมือนกับว่าเริ่มมีพระสงฆ์กลับเข้ามาดูแล แล้วก็เริ่มการบูรณะวัดอย่างจริงจังอีกครั้ง
แล้วก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญตอนปี 2563 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ปี 2563 มีการแต่งตั้งเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน ก็คือพระครูพิพัฒน์กิจสุนทร
ผมเห็นรายละเอียดเล็กๆอันหนึ่งในเอกสารที่แบบ น่าสนใจดี
อะไรหรอคะ
คือเรื่องที่ท่านบริจาคเงิน 10,000 บาทให้วิทยาลัยสงฆ์ลำปาง
อืม ค่ะ
คือตัวเลขอาจจะดูไม่เยอะนะแต่ในเชิงสัญลักษณ์แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันบอกอะไรได้เยอะมากเลยค่ะ คือมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยว่า วัดเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เป็นแค่ศาสนสถานอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังจะฟื้นคืนบทบาทของการเป็นศูนย์กลางของชุมชน
กลับมาสนับสนุนการศึกษา
ใช่ค่ะ ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญของวัดในสังคมไทยมาตลอดเลย ตัวนี้วัดพระธาตุสบแสดเลยกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านอย่างแท้จริง
โอ้ สรุปแล้วการเจาะลึกของเราวันนี้พาไปไกลกว่าที่คิดไว้จริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ จากวัดที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดา
กลายเป็นว่ามีประวัติศาสตร์ซ้อนกันเป็นพันปีเลย ที่เคยรุ่งเรือง ถูกทิ้งร้าง แล้วก็กำลังฟื้นคืนกลับขึ้นมาใหม่
มันเป็นเรื่องราวของความเข้มแข็งของชุมชนเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของศรัทธาด้วยที่ไม่ยอมปล่อยให้ประวัติศาสตร์ของตัวเองเลือนหายไป
ใช่เลยครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อด้วยนะ
ยังไงคะ
ก็คือ ในเมื่อเอกสารบอกว่า วัดยังคงมีการบูรณะพัฒนาอยู่เรื่อยๆ เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันจะมีเรื่องราวอะไรอีกไหม หรือว่าโบราณวัตถุหลักฐานอะไรที่ยังคงซ่อนอยู่ใต้ผืนดินตรงนั้น รอวันที่จะถูกค้นพบ
นั่นสินะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เราต้องกลับไปมองสถานที่ใกล้ ๆ ตัวเราด้วย
ใช่ครับ ว่าจริง ๆ แล้ว วัดแถวบ้านที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ย
อาจจะมีประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้งซับซ้อนแบบนี้ซ่อนอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้